มันคือเตาถ่าน
ได้ขี้ต้มอ่ะ ว้ายขี้ต้มได้ไปเลยขี้ต้ม
เดี๋ยวฟังนั่นก็มีเด้อ แล้วฉันฟังนั่งล่ะ มันบ่มีบ่ฟังนั่นน่ะ
อืม
ฟังนั่น
เอ้ยขี้ต้ม
เบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดหยังถามพ่อใหญ่เจ้าหนูพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
อืมพระไทยเฮ็ดหนัง
เฮ็ดเสาคาน
เฮ็ดเตาถ่านบ่
เหยียบมันอีกเหยียบมันอีก
อืมพ่อใหญ่แล้วปั้นเตาถ่านเห็นบ่
ปั้นเสา
แล้วยังก็ต้องเหยียบนั่นล่ะครับ
อืม
เฮ้ยนั่นเหนียงนะ
เป็นหยังก็ต้องเหยียบพ่อใหญ่หลานว่าเป็นหยังก็ต้องเหยียบขี้ตม
เตา นั่นคือเตา
เฮ้ยเตาอ่ะ
เออเออเออเตาไม่ซานไม่ใส่เฮา
เมื่อกี้
ที่ได้ไหม
ปั้นเตาถ่านเอาไว้เผาถ่าน เห็นบ่นั่นลูก
เห็น
อืมเอาขี้ตม
เอา
เอาขี้ตมไป ไปไปปั้นเห็นบ่
แม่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 ประทับมันมาอยู่ในนั่นล่ะมันมันก็เติมพลังให้พวกเขาอาบน้ำอุ่นบ่แม่
<laughs> เติมพลังว่าอาบน้ำอุ่น บ่แม่นเอาไว้ถ้าเผาไหม้น่ะลูก
อ๋อ
ไม้ดิบๆน่ะ มันก็จะกลายเป็นไม้สีดำๆมา เวลามันถูกเผาแล้ว เอาแล้วเราบัดไม้สีดำๆมาเขาเอิ้นว่าถ่าน
มัน มันก็ มันมันกลายเป็นถ่านบ่แม่
เออเราก็เอาถ่านน่ะมาดังไฟมาทำกับข้าวหุงข้าวบัดนี้
มาหูเขาวะ
ไปหนึ่งเขา
อืม
แม่
ค่ะ
ตาเล็กแหละ ไปเบิ่งมันไหน
ไม่ได้ไม่ได้ฝันนั่นนะ
โอ้ตายถูก <laughs>
ไม่ได้เนี่ยบ่
แล้วฉันละเอาเฟืองเอาเนี่ย
อืม
น้ำยังหวัง
เอาเฟืองเฮ็ดจั่งใดอ๋อเอาเฟืองโบกก่อนบ่
ตามเฟืองเฮ็ดก่อน
อ่า เอาเฟืองโบกก่อนแล้วค่อยเอาขี้ตม ไปโบกอีก แม่นบ่น้องเกล
แม่น
อืม
วัว
ว่าเป็นอย่างนั้นก็ต้องกองจังซั่นล่ะ
วัว ถ้าต้องเอาเฟืองมาไฟ แม่กระถมบ่
เดี๋ยวมักน้อยมันก็ เดี๋ยวมักน้อยมันก็มานำ
แม่ตาบังไว้กับมานำ
อืม
เอาเลย
แต่ตาบอยหนูทิ้งแล้วต้องมีเชื้อโรคแล้วตาก็เลยบ่เลี้ยง
ได้เรียกแต่ปูบ่ นาว่าปูมันดูแน่
ลูกมันตายแล้ว
เอาสั้นแรกเป็นหยังพ่อใหญ่
แม่ไม่ตามไม่ตามมุดไม่ตามมุด
สั้นแรกเป็นหยัง
นี่ใหม่ไปที่ไหนเนาะบ่เที่ยงเลย
โอ้ไหม้
แล้วก็เที่ยงคนเนาะก็ใหม่
ไหม้แล้วก็เฟือง เวลามันไหม้มันก็สิเผาเฟืองบ่บัดนี้
เขาเที่ยงเดี๋ยวใหม่หวานก็เป็นทานหวานหวาน มาซุ่มอยู่ไปเลี้ยงครึ่งหมดเลย
อืม
ตามมึงไง
มันก็สิเหลือ ก็ก็สิเหลือนี่บ่ขี้ดินดากนี่บ่
เสียแต่ดินเนี่ยบานโกนโซโบเดี๋ยวว่าท่านออกก็เอาใหม่ลงเลยบาน
อืม อืม
ไม่เอาไปเฮ็ดหยังแม่
ปั้นที่เหนียวคนนี้
ไม่เอาไปเฮ็ดหยังบ่
มุ่งไว้กันเฮ็ดอยู่วัดปีคน
อืม เผาถ่านแบบโบราณ
สองทาง
แม่ไม่จะว่าไม่เอาไปใส่อ่ะ
เจ้าน้ำมากินมาจักว่ะ
แกอยากบายบ่ลูก
ไม่หมด
มันนึกว่ามันไปสิปั้นให้มันแล้วปั๊ม
บ่ทำก่อนบ่
นี่จะความก่อน
แม่ต้องหุดก่อนบ่
อืม ต้องหดก่อน <chuckles>
แล้วก็จะลงไปเหยียบบ่ได้บ่
อืม
บ่ได้
มาเบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดติล่ะลูก
แม่แต่ตาแต่ตาอยากซอยแล้วแต่ตาซอยบ่ได้หรอกบ่ให้ไผตา
ได้ว่าอะไรหรอเฮ็ดบ่เป็น
หืออยากซอยเลา
เออบ่มีไผตาลงนี่
เป็นหยังคือสิบ่ซอย
ว้าย
เออตาสิซอยอยู่แต่บ่ให้ไผ
แม่ตาเหมือนภูเขาเลย
แต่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 บ่มีไผให้ตาซอย
แม่ตาเหมือนภูเขา
บ่มีไผตาซอย เดี๋ยวใหญ่ขึ้นจั่งเฮ็ดลูก
แม่จ๋าหนูจะฟอยเพื่อนนะ
อยากซอยหรืออยากเล่นขี้ตม
จะฟอย
แม่นแน่ใจนะ
หนูก็แน่ใจดู
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินขนมเบิดแล้วก็ไปก็ลงไปจุ้ยไป
แล้ว
อ๋อไอ้ไอ้บ่ลงไป
บัว
บ่บ่ไอ้ลงไป
ลงเลย
เลย
ลงเลย
ทุกเลย
ลงไปลงไปจ้าจ้าลงไป
ห่มแล้วใกล้จะห่มแล้ว
เออเดี๋ยวลง
เหนียวดีครับเห็นมอง
นาตาไหนล่ะ แล้วล่ะบ่เตา อืม เตาพ่อใหญ่แล้วแล้ว เผาแล้ว เริ่มเผาแล้ว
ดาวเราใช้เวทมนต์แล้ว
อืม มีฮอดเฮ็ดหลังคาให้เตานำ
นี่เป็นความ
จะเห็นหลังคายังแบบ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันเป็นถ่านเนาะบาดเนาะ
เบิ่งมันเป็นท่านพุ่น
อืม เดี๋ยวเบิ่งเป็นถ่านเดี๋ยวมาเก็บถ่านซอยพ่อใหญ่
มันควนพุ่น มันควนมันควนกุ้มๆพุ่นจะมาเบิ่ง
เออ
มันสิเป็นตะเบิ่งหมานสัตว์บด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 อยู่พุ่น
ต้องดีๆแกลงนี่
เออเนาะ